ครับโอ้ น่าจะแปดขีดอยู่ครับ ครับรูอยู่หรอครับ รุ่นนี้ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง อ๋อเล็กน้อยจะ โอ้ย ครับเอาจั่นผมขึ้นมาตั้งแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีไอ้น้องสุภูสุขคนครับ สวัสดีตอนสายๆครับผม นี่ก็พาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินคือเก่าครับ มาเบิ่งจั่นดักปลาครับพี่น้องหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกใกล้เคียงนะครับก็ ลั่นบ่ครับหรือว่าจังไดเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ผมเห็นมาครับแต่อยู่ฝั่งโน้นครับผม เออยังอยู่ดีครับผม ครับ อาจจะหกเนี่ยครับพี่น้อง ยังอยู่ดีครับผม ผมก็จะได้ไปพูดละครับก่อนครับพี่น้อง ไปส่วนยางใต้ก็ครับเพราะว่า ส่วนไก่กับผู้ลุงเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกว่ามีผ่านมาก่อนแล้วครับผม มีรถนายผ่านมาก่อนครับ สองสามคันมาใส่ ก็เลยต้องไปเบิ่งทางพุ่นก่อนครับเดียวถ้าเกิดมีตัวลั่นแล้วเดียว เขาจะเอาไปก่อนครับผม มาเบิ่งใหม่ส่วนยางใต้ก่อนครับพี่น้องเป็นยังไง ผมมีใส่ใหม่ตัวนึงครับเมื่อวานเนี่ยโบราณครับใส่ได้สองกับมือนี้แล้วครับผม สองเบิ่งกะรู้ครับ โอ้ย ตรงโพงแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม มือที่สองเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ก็ครับ ตัวนี้ยังอยู่ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผม ต้องได้ย่างข้ามเลยครับพี่น้อง ตอนใส่นะผมเอา มาทางนู้นครับผม ต้องย่างข้ามตรง น้ำที่มันขาดวังเนี่ยครับ เอ๊ะ โอ้มันมันมาแล้วครับ โอ้ขอจะให้เป็นปูเด้อครับพี่น้อง ทางลงก็แห้งลำบากครับผม น้ำบ่เคยแห้งนะครับวังนี้นะ มาปีนี้เรียบร้อยครับผม โอ้ อึ๊บ เดี๋ยวครับ ขึ้นก็ยากพี่น้องเอ้ย ลงก็ยากขึ้นก็ยาก เดี๋ยวมาเพราะว่าเราคือลั่นนะครับ โอ้ยทางลงพี่น้อง โอ้มันลั่นของแท้อยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าที่นี่ หยังล่ะครับ ขอให้เป็นป่าเด้อครับจะเป็นปูก็พอย่างมาไกลบ้านนี้ โอ้ จักล่ะครับบ่เปียกบ่หยังพี่น้อง นะครับ แต่ไม้นั้นตกลงในท่าป่าเข้าอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันครับ บ่มี ปฏิกิริยาหยังครับ ข้างใน เปิดตรงน้ำก่อน โอ้ย มีเสียงอยู่ครับผม โอ้ครับพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ครับ แล้วเราขึ้นนี่ครับ พี่น้อง เอาขึ้นจะง่ายยากครับ โอ้ย โอ้ยไม่ไม่ ขึ้นมาแล้วครับ ฝั่งมันชันไงครับพี่น้อง โอ้ย ใหญ่เติบอยู่ด้วยครับว่ะ ครับผม โอ้น่าจะได้หลูอยู่ครับพี่น้อง ครับหลูอยู่หรอครับ รุ่นนี้ ครับผม จังไดก็หลูอยู่แล้วครับรุ่นนี้ครับพี่น้องตัวยังงามเลยครับผม ขออนุญาตเก็บครับ เรียบร้อยมาหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ต่อใหม่ส่วนพริกส่วนยางน้อยครับผม ครับพี่น้องที่ผมต้องมา ส่วนยางไตก่อนเพราะว่ามันมี ผ่านผ่านซุ่มยิงมาก่อนครับ ก็เลยต้องรีบมาดูก็ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นซี ว่าบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ก็ปีนี้ยังบ่ เห็นมีคนเอาครับมีแต่มายามก่อนแล้วก็ปิดไว้ครับผม ยังบ่ยังบ่ถือลักครับปีนี้ มาเบิ่ง ส่วนพริกต่อครับ เก้าโมงแล้วครับพี่น้องเครื่องบินมาแล้ว ตัวนี้ที่เคยลั่น สองสามมือลั่นเดี๋ยวนี้ก็บ่ลั่นเลยครับผม ยังอยู่ดีครับตัวนี้ ไปต่อครับ สองเบอร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิลั่นให้ครับผม วันนี้ไปแบบย้อน เลยครับ ส่องเบิ่งก็เห็นอยู่ครับตัวนี้ ผมทางออกแล้ว ยังอยู่ดีครับพี่น้อง ไป อ๋อเรียบร้อยครับผมตัวนี้ ร่างที่สามตรงจุดนี้เรียบร้อยครับ ของสวนพริกครับผม เดี๋ยว ลงไปเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับว่าเป็นปลาอย่างครับ โอ้ครับ มีน้ำออกมาครับมีตัวอยู่หรอกครับพี่น้อง มีตัวแน่นอนครับผมแบบนี้ น้ำใหม่ๆอยู่ครับ เบิ่งเบิ่งครับ ปลาหยังครับ โอ้ปลาข้อครับผม ใช้งามอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ แต่ละหลังครับ เมืองฝั่งครับพี่น้องชันขนาด ออกมา มาพี่ให้น้องเบิ่งดูใหญ่ส่ำใดโอ้ครับงามอยู่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไม้กอไผ่ ไม้ไฟน้ำล้นครับผม ใส่แล้วครับพี่น้องเมื่อไหร่กัน แว่เล่นแต่นำ ไปไปนาครับผม แวะเล่นคุยเล่นคุยหัวกันแล้วก็มายามต่อครับ หลังนี้ก็หม่านเลยครับประจำแต่เก่า นี่โบลั่นมือนึงแล้วครับสองมือกับมือนี่แหละนี่โบลั่นครับมือนี้ก็ ครับผม ฝั่งคุณก็โบลั่นเลยครับช่วงนี้ จันสองสามมือนี่ไม่ค่อยลั่นละครับพี่น้องได้มือละสามสี่ตัวครับผม รู้สึกจะลั่นอยู่ครับบัดนี้ ลั่นอยู่ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเอาให้พี่ให้น้องมาครับ ลั่นครับผม ทำงานครับ ฝั่งนั้นแต่ฝั่งนี้ เออฝั่งนี้ มีคนมายุ่งกับของผมแล้วครับนี่ หินที่ผมเอาทับไว้นะครับเอาออกแล้วก็บเอาใส่เลยครับพี่น้อง น่าจะยามยามเมื่อคืนเด้อครับแบบนี้ แต่ก็ จะนึ่งฝาก็บ่เปียกครับพี่น้อง ก็สร้างครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบื้องหลังนู้นครับ เต้มีตัวบ่ครับ ธรรมชาติครับผมหาอยู่หากิน แบบนี้แน่ครับ บางคนเพิ่นก็เปิดเบิ่งบางคนก็ สันใหญ่ได้กะ เอากับบ่ว่ากันครับคะแนนเพิ่นบ่ทำลายของ หมูครับนี่แหละครับพี่น้อง มีเปียกอยู่ครับนี่แล้วก็น้ำรอบๆนะขุ่นหมดเลยครับผม มีแต้มมีตัวแน่นอนครับแบบนี้ นะครับรู้สึกจะยังไม่มีผู้มาดอกครับตัวนี้ ลุ้นๆครับว่ามีปลาอย่างครับ แต่รอยเปียกๆนี่ มีแต้มแน่นอนครับผม โอ้ครับ ใส่โอเคอยู่ครับพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับผม เดี๋ยวคนญาติเก็บครับ ออกมาลูก ออกมาออกมา ครับพี่น้อง อ๋อเล็กน้อยจะตื่นกันครับผม เดี๋ยวไปล่างต่อไปกันครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันครับผม น้อง จัดลงไว้แล้วก็ไปอีกสองหลังข้างบนนะครับ สองหลังข้างบนครับผม ย้ายไปย้ายมาพี่น้องน้ำมันแห้งแล้วก็ แถวที่ผมเคยได้หลายๆนะก็ เพิ่นตึกแห่หมดแล้วครับ บนสองหลังข้างใต้นี่ครับ เนี่ยเพราะว่าเราย้ายไปช่วยตรงนั้นนะครับ เอ้ย เหยียบน้ำพี่น้องเลย เอา ผู้ใดเอาจันพ่อขึ้นมาตั้งแบบนี้พี่น้อง เอา เอ้ย ครับเอาจั่นผมขึ้นมาตั้งแล้วครับเนี่ย เสาผู้บอกครับจนแห้งแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ครับ ปลาคอใหญ่ครับบูดออกเมื่อกี้ครับ โอ้ย เบิ่งครับ โอ้ มีปลาคออยู่ครับ ไซส์ป่นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้ ขึ้นไปก่อนครับผม โอ้ขึ้นมาเปิดเบิ่งก่อนครับผม น่าจะไอ้ที่มันเคยใส่กับผมมั้งครับนี่ เอามาลูก โอ้ยแต่ขี้ดิน เยอะเลยครับผม เอาครับเดี๋ยวป่นอยู่ครับนี่ อย่าเก็บครับก็ได้ย้ายขึ้นมา ใส่ไว้ที่เก่าครับผม แล้วก็จากตัวที่ว่าเพิ่นยามเพิ่นตั้งไว้ให้นะครับผมก็ย้ายขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานวันนี้กันครับผม น้องครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม สี่แต้มครับผมเดี๋ยวไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ้านต่อครับ ตามไปเบิ่งนำกันครับผม ก็ยังได้กับข้าวอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ ตามไปเบิ่งกันต่ออยู่บ้านครับผม เดี๋ยวผลงานเช้านี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ได้มาสี่แต้มครับผมผมไปชั่งเบิ่งแล้วครับสี่แต้มนี้ สองโล ขีดหนึ่งพอดีเลยครับผม ครับผม ใหญ่ตัวหนึ่งครับผม โลปลายอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะโลปลายอยู่แล้วครับ สี่แต้มนี้รวมกัน สองโลครับผม ครับถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะเด้อครับ ไว้พอๆกันมื้อเช้าครับผม ว่าสิหมานคือเก่าบ่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ